ต้นนี้ออกดีมากเลยนะครับ เจาะไป1ครั้งนะครับ ถ้วย2 ลิตรครึ่งนี้เกือบเต็มเลย อันนี้ประมาณ2 ลิตรแล้วนะครับ อาซู เอ้ไม่ได้ยาเผาหรอ ดีมาดีมา อันนี้ถามคนงานว่า เขาเจาะไปเมื่อวานนะวันนี้น้ำยางยังไหลอยู่เลยนะครับ
ပုံထဲမှာလေကလေးစူးနဲ့ပိုက်ကပုံထဲမှာဖောက်တဲ့ပုံထဲမှာ
ความเข้มข้นก็ใช้ได้นะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ทำงานเลยนะ มาดูอีกแถวนะครับ แถวนี้น้ำยางออกดีหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่า เริ่มมีแดดมาบ้างนะครับ เพิ่งมีวันนี้เองนะครับ ถ้าแดดดีใบดีนะครับ เพื่อนๆครับ การเจาะยางก็ดีครับลำต้นนี้ก็สวยด้วยนะครับ อันนี้เจาะแค่ครั้งเดียวนะครับ ออกมาประมาณเกือบ2 ลิตรครึ่งเลยนะครับ อาจจะอั้นนานหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้คนงาน เด็กๆนะครับ อายุแค่ประมาณ10 ปีทำให้ดูนะครับว่าการทำเจาะยางนี้ทำ ง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูนะครับ เด็กอายุแค่ประมาณ10 ขวบเองนะครับ ยังทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ การทำเจาะยางนะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะอันนี้เจาะไปเมื่อวานยังไหลอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆ น้ำยางไหลมาลิตรครึ่ง2 ลิตรครึ่งแล้วนะครับ จะให้ดูนะตรงไหนเอ่ยเขียนว่า2 ลิตรครึ่ง วิธีนี้ก็ใส่ปุ๋ยปกตินะครับเพื่อนๆก็ออกได้ดีนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้น้ำยางกันเยอะๆอย่างนี้นะ สวัสดีครับ